รั้งหนึ่งไหว้อีกครั้งหนึ่งมันไหว้แล้วจีบมือ โอเคค่ะ โอ้ เชิญหน้ายิ้มค่ะยิ้มหมุนตัวกลับค่ะค่อยๆหมุนนะคะอย่าหมุนเร็วค่ะหมุนช้าๆ ค่ะค่อยๆเดินค่ะ แน่แน่แน่ ค่ะ มารีดูตัวเองในกระจกนะคะว่าตัวเองสวยหรือยัง ค่ะหมุนตัวค่ะหมุนช้าๆนะ ช้าค่ะช้า ค่ะสวัสดีค่ะยิ้มยิ้มก่อนค่ะ
ทรงตัวให้ดีนะคะมัลลี่ฟันนะคะไม่เห็นฟันเลยค่ะ
อ่านั่นแหละ ยิ้มเห็นฟันนิดนึงค่ะยิ้มเหมือนที่คุณครูบอกที่ร้านยิ้มใหม่ค่ะสวัสดีค่ะใหม่เอาไหว้กรรมการ ค่ะ
อื ม
ส่งตัวไม่อยู่อ่ะเดินค่ะ